หอมป่าพี่น้องมีแต่ต้นใหญ่ๆเบิ่ง นี่ งามงามอือ เก็บไปใส่ไข่เจียวเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ เอิ้นว่าต้นหอมป่าเด้อพี่น้องเด้อ หาเอามีดมานำนี่สิถอนได้ถอนเป็นต้นถอนเหงามันพุ่นพี่น้อง หลายๆขึ้นนำจั่งซี้ล่ะค่ะ เต็มเบิดเดี๋ยวสิเก็บเอาจักหน่อยไปใส่ไข่เจียวเนาะมื้อแลง อันนี้ผักคะน้าเขาเจ้าปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อกำลังสิออกดอกกำลังสิขึ้น งามงาม แต่ว่าหม้องเก็บข่อยจักอยู่ไสดอกปีนี้จักสิหาพ้อบ่พ้อพี่น้องเขาเจ้าปลูกเต็มหนึ่ง อันนี้เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บแล้วแพงคักได้นี่ <laughs> ลักของเขาเจ้าอยู่นี่ห้าพันแฟรงสวิสบ่อยู่เด้อพี่น้องอย่าไปหาลักเด้อ เก็บเอาหม้องหน้าเหี้ยเขาเจ้า ไปพี่น้องไปตามเบิ่งว่าสิพ้อบ่มื้อนี้หม้องเก็บ นี่พี่น้องจ๋า มาพ้อหม้องละพุ่นน่ะเข้าไปข้างในหลายเติบอยู่ค่ะ ขึ้นแล้วพี่น้องอือฮึ ยอดอ่อนๆแบบนี้ นี่นี่จะเก็บได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะยอดอ่อนๆงามๆเลยกำลังขึ้น เอามาเก็บนำกันบัดตานี้ มาแต่หน่อยมาหาอยู่หากินเก็บผักคะน้านำกันพี่น้องจ้า เนี่ยยอดอ่อนๆก็สิเป็นดอกแหละพี่น้อง ขึ้นมาใหม่ๆ หักตบหักตบเอาค่ะ นี่ถือแดดก็ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดพาออกเลาะพี่น้อง ยอดเพิ่นกำลังขึ้นใหม่ๆงามๆผักคะน้าต่างแดนพี่น้องจ้า หาอยู่หากินไปนำกันพี่น้องเอ้ย ยอดงามๆใหม่ๆ หักโปะ หักโปะไป พุ่นน่ะเข้าไปข้างในบักหลายพี่น้องจ้าพุ่นน่ะปีนี้มันเป็นแคะๆแก่นๆจั่งใดบุพี่น้องเพราะว่าปีนี้มัน อากาศเป็นหนาวๆร้อนๆพี่น้องเบิ่งยอดนี่งามงาม อากาศก็เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเนาะมันก็เลยขึ้นบ่ค่อยสม่ำเสมอปานใดแต่ว่าก็หลายหลายค่ะ เอามาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ งามงาม มื้อนี้สิพาเลาะพาลองค่ะ ฟื้นจากไข้แล้วก็สิเลาะค่ะพี่น้องยอดงามๆอัวๆเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งมีแต่กอใหญ่ๆเด้พุ่นน่ะ เข้าไปข้างหน้าเอามาเก็บนำกันพี่น้องสวยงามนำมาก่อนอีหลีพี่น้องเบิ่ง ก่อนนี้แฮ่งยอดใหญ่ๆ หักโปะหักโปะเอา หักโปะยอดอ่อนๆพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ก็งามงาม พุ่นน่ะ ยอดเพิ่น สวยอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ วันนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องวันหยุดก็พาเลาะเนาะ ผักคะน้าได้ออกแล้วก็ได้เก็บผักให้พี่น้องเบิ่งทางสวิตพี่น้องงามๆเลยค่ะสวยๆเลยอ่อนๆค่ะ เอาไปผัดไปลวกเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ พี่น้องทักทายกับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเบิ่งค่ะนี่ต้นคะน้าพี่น้องอุ้ยบ่แม่นแต่มาดามแจ๋วเก็บผู้เดียวตัวนี้พี่น้องมีคนเก็บคือกันอยู่เด้เห็นบ่นี่กอเพิ่นนี่ค่ะมันทงในหันนะเฮียตัวนี้ต้นบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่ดอกเพิ่นงามงามค่ะขึ้นนี่ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะดอกเพิ่นงามงามค่ะเห็นบ่กำลังขึ้นหลายอยู่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะสวยๆอยู่ค่ะถือฝนใหม่อากาศกำลังดีค่ะ มันขึ้นงามอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะขึ้นเต็มเลยค่ะแต่กอใหญ่ๆยอดใหญ่ๆพุ่นน่ะอีกกอหนึ่งโอ้ยกอนี่คือเป็นงามแต่พี่น้องงามจังเลยเอาก็น่าอืมนี่ฮากุฮากุเอาแบบนี้โลดเลยงามเนาะพี่น้องอยู่ติดอยู่ติดถนนเลยงามงามเพียบเลยแต่ว่ามาดามแจ๋วสิพรเอาเพราะว่าสิเก็บไว้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะดอกเพิ่นกำลังสิขึ้นอู้ยสวยงามอีหลีค่ะเห็นบ่คะนี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสวิตเซอร์แลนด์ก็งามงามพี่น้องจ้ะสวยค่ะวันนี้คนมาอารักขากันนี่ล่ะพี่น้องนี่เบิ่งค่ะจักมันได้กินอีหยังนี่ผู้มาอารักขาก็ได้อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้เอาเข้าป่าเก็บผักนำกันเลาะทุ่งเก็บผักพี่น้องเอ้อพี่น้องมางามแท้เนาะเบิ่งแหน่ต้นอวบๆเลยค่ะต้นงามงามเลยค่ะกำลังสิขึ้นเป็นยอดเป็นหน่อเต็มเลยมื้อนี้ก็มาเก็บนำกันม่วนๆเด้อพี่น้องทักทายพี่น้องอยู่หม้องนี้ล่ะนี่กำลังขึ้นเต็มพี่น้องเบิ่งให้นะเหียเขาเจ้านี่เห็นบ่คะนี่ยอดอ่อนๆเลยค่ะนี่เก็บไว้ค่ะงามอีหลีค่ะพี่น้องนี่นี่ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะสวยๆพุ่นน่ะขึ้นไปเต็มเบิดนี่แตกยอดแจกกอพี่น้องเอ้ยมาเก็บไปไปหนึ่งค่ะย่างเอาน้ำปลาสิล่ะพี่น้องนี่แต่ว่าใหม่ๆนี่แม่นเบิดอารมณ์พี่น้องงามๆค่ะน้ำปลานี่ล่ะเอามาเลาะนำกันพี่น้องหลายอยู่ตอนนี้พี่น้องมันก็ต้นใหญ่ๆเก็บบ้างเก็บบ้างไว้ก่อนเนาะวันนี้บ่ได้เอาตะกร้ามาเด้อพี่น้องพาน้องนี่น่ะมาเลาะเออก็เลยเห็นมันงามก็เลยแวะเก็บเอาซะดอกว่าบ่ได้ไปป่นไปแจ่วแลงนึ่งใส่ปลาแซ่บๆมื้อแลงเฮ็ดแจ่วขึ้นเนาะค่ะเนาะนี่ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะพี่น้องคะน้าอ่อนๆของฟรีในต่างแดนพี่น้องจ้ะ ยอดขึ้นใหม่อันนี้กำลังสิเป็นดอกพี่น้องอ่อนๆงามๆเบิ่งแหน่สวยอีหลีค่ะแม่นเข้าไปเบิดเด้อนี่พี่น้องเก็บได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำหมูนี่นี่ค่ะต้นเพิ่นแต่ละต้นอ่อนๆงามๆขึ้นแล้วพี่น้องจ้าเอามาเก็บนำกันมื้อนี้ลุยๆไปนำกันมื้อนี้ช่วงนี้มาดามแจ๋วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปปานใดพี่น้องเพราะว่าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็รักษาเจ้าของก่อนเนาะมีเวลาก็จั่งเอาคลิปมาฝากพี่น้องคือมื้อนี้ล่ะค่ะฝากกดติดตามให้แหน่พี่น้องจ้าค่ะผู้อยู่ต่างแดนก็ได้ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินไปสลัดเนาะนี่ล่ะเข้าป่าพี่น้องจึงได้พ้อกันเมื่อเวลาว่างเนาะบ่ว่างก็บ่ได้พ้อกันล่ะพี่น้องเอ้ยงานการมันหลายทั้งทั้งสวิตก็ได้เฮ็ดให้มันคุ้มค่าเงินเพิ่นเนาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ป่าแม่นเบิดอโลดนี่ป่านาเหียเด้อพี่น้องเด้อเก็บผักอยู่ต่างแดนก็มาดามแจ๋วมื้อนี้ได้ก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักคลิปก็ได้ยอดใหญ่ๆยอดโอ้อัวหักโปะหักโปะเอาพี่น่ะอีกพี่น้องสวยๆงามๆมีแต่กองามๆโอ้อันนี้มีคนหักแล้วมันแต่มาดามแจ๋วเก็บตัวนี้คนก็เก็บหลายอยู่ตัวนี้เอาแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะคุณน่ะอีกไปทั้งคนอีกงามคักค่ะหลายคักเอามาเก็บนำกันมาเก็บนำกันค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อนี่ก็เป็นท้องทุ่งที่มาดามแจ๋วมาเก็บผักล่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้ผักแหน่จักหน่อยเนาะฟื้นจากไข้เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศอยู่สวิตก็ดีแฮงพี่น้องจ้าท้องทุ่งแถวเจนีวาเด้อแต่ว่าคนผัดพื้นฮอตตาฟื้นจากไข้จากป่วยพี่น้องเมื่อยแห้งแห้งพี่น้องจ้าแต่ว่าก็พอออกมาเลาะสูดอากาศสดชื่นสดชื่นเนาะอากาศกำลังดีพี่น้องจ้าอ่าอากาศทางสวิตกำลังดีอ่าแต่ว่าอ่าช่วงนี้ก็คนเจ็บคนไข้คนป่วยหลายค่ะมาดามแจ๋วก็เป็นโรคนั่นโรคนี้โรคหลายโรคต่อกันพี่น้องจ้าบ่ได้เศร้าได้แง่สำหรับลูกสำหรับมาเยี่ยมคนเจ็บคนไข้คนป่วยเนาะอ่ะพี่น้องจ้าจังได๋ก็พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ